สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพจ4สหายทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 27 มกราคมนะแล้วก็มาดูกันคู่ทองคำของเรานะคะ มุมมองวันนี้มีอะไรบ้างนะโอเค month week ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ราคากับ EMA ยังคงห่างกันทิศทางยังคงบอกได้ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะทีนี้เรามาดูเหตุสนับสนุนใน day ละกันนะคะใน time frame day แนวต้านยังคงเป็นที่เดิมราคายังไม่สามารถเบรกชนะขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็มีแนวรับด้านล่าง 2 จุดนะรับแรกเลยก็คือตรงนี้ของ day นะคะ แล้วก็รับที่ 2 ก็จะเป็นชุดนี้นะ เราจะเห็นว่าภาพนี้ใน day นะคะEMA ตัดกลางแล้วก็บ่งบอกได้ว่าเนี่ย day เป็นภาพของการ sideway ที่ตอนนี้ <coughs> ราคามาถึงแนวต้านแล้วนะคะ มาถึงแนวต้านแล้วตีเอาไว้ โอเค ทีนี้นะคะเรามาดูต่อ มาถึงแนวต้านนะคะแล้วก็จะเห็นว่าชุดการพักตัวบริเวณนี้นะคะ พอๆกันทิศทางของชุดปัจจุบันถ้าเราโฟกัสอันตรงนี้ก็คือ พักตัวพอๆกันนะคะ พักตัวพอๆกันมีทิศทางของการปรับตัวขึ้นนี่แหละ พักตัวพอๆกันเกิดการ overlap กันไปมาด้วยนะคะ ก็เป็นการขึ้นรูปแบบเป็นทิศทางขึ้นนะคะ ที่บ่งบอกว่าไม่ได้แบบ strong trend มากนักนะคะ แต่ก็ขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะโอเค ทีนี้ day บอกว่าเป็น sideway ที่ราคามาชนแนวต้านนะคะ ถ้าราคาจะปรับตัวขึ้นต่อนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 4 ชั่วโมงบ่งบอกอะไรได้บ้างอ่ะพอมาที่ 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าการปรับตัวขึ้นของเขาเนี่ย อย่างที่บอกว่าการพักตัวเนี่ยมันหลายชุดแล้วนะคะ มันมีหลายชุดแล้ว ซึ่งการพักตัวตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับจบครบเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ภาพโดยรวมต้องบอกว่าแต่ภาพโดยรวมนะคะ ทิศทางของ 4 ชั่วโมงเนี่ยยังคงเป็นทิศทางขึ้นอยู่นะคะ ทิศทางยังคงขึ้น แล้วก็ EMA รับอยู่ด้านล่างนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นใน 4 ชั่วโมง ราคามาถึงต้าน day นะคะ แล้วก็บริเวณด้านบนตรงนี้ เกิดสัญญาณไหม เกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะนี่มีสัญญาณ Classic Divergence เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าราคาปรับตัวลงมาที่ชุดนี้นะคะ เราบอกว่าทิศทางยังคงขึ้นอยู่เนาะ เราจะเห็นว่าชุดนี้คือชุดของการ sideway ใช่ไหมก็คือการพักตัว เราตีกรอบไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าราคาปรับตัวลงมาตรงนี้ ถ้าจะขึ้นต่อนะคะ หมายความว่าชุดนี้ต้องพักตัวพอๆกับวงกลมสีฟ้าด้านล่าง ใช่ไหม เกิดลงมาเกิดสัญญาณ hidden แล้วปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ก่อนละกันถ้าเป็นทิศทางของการที่แบบจะปรับขึ้นนะคะ ก็จะเป็นภาพนี้นะ โอเค แต่ทีนี้นะคะเราทดไว้ก่อน ทีนี้ใน 4 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งแรกเลยก็คือ 1 เกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะ 2 ราคานะคะ ตอนที่ถ้าเกิดว่าวิ่งกลับมาที่บริเวณ Demand Zone ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า EMA เนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในโซนแล้วนะคะ ซึ่งการที่เราจะ buy ชุดนี้อาจจะต้องรอ confirm สักนิดนึงนะคะฮิตแล้วอาจจะต้องรอ confirm ให้เกิดภาพการ กลับตัวใดๆ ใน time frame เล็กๆ แล้วเราค่อยที่จะ follow นะคะ follow buy นะ แต่อย่าลืมว่าทดไว้หนึ่งนะคะว่าราคาชนต้านบวกกับเกิดสัญญาณ classic divergence และทีนี้นะคะ ถ้าราคาจะปรับตัวขึ้นต่ออย่างน้อย 1 ชั่วโมงก็ควรจะไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน 1 ชั่วโมงนะคะอ่ะ อันนี้ตีโซน in zone 1ชั่วโมงไว้ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นใน 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราดูบริเวณโซนตรงนี้ของ 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ราคาถ้าปรับตัวลงมาที่บริเวณแนวรับนี้นะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ย ไม่ support แล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ราคา EMA นะคะกดอยู่เหนือ กราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 1 ชั่วโมงตอนนี้ไม่ support การดันราคาขึ้นของภาพ 4 ชั่วโมงอ่ะถ้าวิ่งกลับมาที่นี่นะคะ อาจจะต้องรอสมมติว่ามันมีการพักตัวอะไรนี่แหละ อาจจะต้องรอให้ราคาเนี่ยเขาชนะนะคะ หรือว่าบ่งบอกได้ว่ามีการกลับตัวจาก area บริเวณแนวรับนี้ได้นะ เราถึงจะหาจุดในการที่จะ follow buy นั่นเองนะคะ อันนี้คือภาพของการที่เรามองว่าถ้าจะขึ้นนะ กับ 2 อย่างที่บอกว่าราคานะคะ 4 ชั่วโมงเนี่ยเกิดสัญญาณ Classic Divergence ที่บริเวณแนวต้านของ Day นะคะ แล้วก็ 4 ชั่วโมงถ้าจะขึ้น 1 ชั่วโมงควรจะต้อง support แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ 1 ชั่วโมงนะคะ ไม่ได้ support การดันราคาขึ้นต่อนะ แล้ว time frame อื่นล่ะ เนี่ย time frame เล็กๆ ตอนนี้นะคะ ก็คือเกิดการกดหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ราคาเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นใน time frame อ่ะตั้งแต่ month week day 4 ชั่วโมง บอกว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะ แต่ว่าใน 4 ชั่วโมงเองก็มีความขัดแย้งในตัวเองอยู่เบาๆ ก็คือมี classic di นะคะ ราคาเข้ามาในบริเวณ area zone EMA เนี่ยลอยขึ้นไปรับอยู่ด้านบนแล้ว อันนี้คือความขัดแย้งที่ 1 นะคะ เบาๆ 2 ก็คือ 1 ชั่วโมงลงมานะคะEMA ไม่ support ไม่สนับสนุนการที่จะ ปรับตัวขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้น จากโซนนี้นะคะ จากโซนนี้ ถ้าเราจะ buy ในโซนนี้ อาจจะต้องรอการ confirm นะคะ ให้ อย่างน้อยภาพนี้ก็ต้องสัก 1 ชั่วโมงไหมที่ หรือ time frame เล็กๆ สัก M15 อะไรเงี้ยค่ะ ให้เราเห็นสัญญาณ มุดลงมาใช่ไหมคะปึ๊บ ให้เราเห็นสัญญาณการกลับตัวสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวว่าจาก 1 ชั่วโมงเลยละกัน เราจะเห็นว่าชุดนี้ 1 ชั่วโมงนะปึ๊บ เห็นไหมคะ อาจจะพักนี้ก็ได้ปึ๊บ ถ้าปรับลงมาเกิดการพักเล็กๆ พักเล็กๆ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วลงมาชุดนี้อาจจะเกิด Classic Divergence ให้ราคาขึ้นไปยืนเหนือได้นะคะ แล้วก็อย่างนี้ นะ EMA เริ่มกลับมา รับ support อีกครั้งหนึ่งจากที่กดราคาตามลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วมากลับมารับ support อีกสักครั้งหนึ่ง ภาพนี้นะเราถึงจะพิจารณาในการที่จะ buy นั่นเองนะคะ จะเป็นการ buy เพื่อไปตามภาพของ time frame ใหญ่ ถูกไหมคะ ทีนี้ พออย่างที่บอกว่า 4 ชั่วโมงนะคะ มันเกิดการขัดแย้งเบาๆในตัวเอง เพราะฉะนั้นการ buy ชุดนี้นะคะ ที่ขึ้นมาด้านบนตรงนี้เนี่ย เราอาจจะต้องดูว่าราคาสามารถที่จะ ผ่าน ชุดโซนต้นกำเนิดชุดนี้ไปได้หรือไม่ตีไว้แบบนี้นะคะ ดูนะคะ วิธีการดูก็คือว่าถ้าราคาปรับตัวกลับขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราต้องดูว่าตอนที่เขาเดินทางขึ้นมาเนี่ย เขาขึ้นมาแบบไหน ขึ้นมาด้วยความเร็วแรงชันไหม หรือขึ้นมาด้วยความพยายามมากเลย ถ้าขึ้นมาด้วยความพยายามนะคะ มันก็บ่งบอกว่าชุดนี้ขึ้นมาด้วยความเป็น sideway แรงในการที่จะ ทำลาย supply เนี่ยก็อาจจะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ราคาเดินทางขึ้นมาชุดนี้ให้เราดูการเดินทาง ถ้าขึ้นมาด้วยความเร็วแรงชันนะคะ แล้ว EMA นะคะ support ด้วยวิ่งตามขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วบริเวณนี้เกิดการพักตัวเล็กๆพักตัวคือ ถึงแนวต้านเขาต้องพักแล้วค่ะ แต่พักที่เป็นการพักแบบ EMA ยังคง support อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็บ่งบอกได้ว่าราคามีโอกาสนะคะที่จะทะลุแนวต้านนี้ไปได้ละกันให้สังเกตแบบนี้นะคะ กับ 2 ก็คือว่า ชุดที่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาด้วยความพยายาม ไม่ค่อยมีแรงจะขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ ก็ชุดนี้อาจจะบอกได้ว่าโอ้โหแรงฉันน้อยเหลือเกินหมดแรงละนะคะ ภาพนี้เราก็อาจจะต้องรอให้ราคาทำไมคะ ปึ๊บ เกิดจะเกิดสัญญาณ classic divergence ไหมนะคะ ลงมา hit ใหม่ new high ปรับตึ๊บเสียโครงสร้างชุดนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ EMA กดตัด ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแรงในการขึ้นทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ เนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันหมดแรงซะแล้วนะคะทำให้ เหตุสนับสนุนของ 4 ชั่วโมงที่บอกว่าเกิด classic ได้ใดๆก็ตามเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าทำให้ราคาเนี่ยไม่สามารถผ่านต้านได้ ก็อาจจะเกิดการกลับตัวจากบริเวณนี้ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เรามารอดูกันว่า อ๋อสวยมากเลยนะ เลื่อนไม่ได้ เรามารอดูกันนะคะว่า ชุดการเดินทางลงมาชุดนี้เนี่ยที่เดินทางเข้ามาในแนวรับของ 4 ชั่วโมงนะคะ ที่ EMA เนี่ยมันลอยอยู่ในโซนนะคะ เราอาจจะต้องรอ confirm ใช่ไหมซึ่งอย่างที่บอกว่าการรอ confirm สมมติว่ารอใน M15 นั่นแหละนะคะ การรอ confirm ชุดนี้อาจจะต้องรอให้ราคาเนี่ยเขาบ่งบอกกันว่าการเดินทางลงนะคะ จบแล้วต้องมีสัญญาณนี้ก่อนเนาะ เกิดการข้าม segment ย่อแล้วไม่ new low ใดๆก็ตาม เราค่อยหาจุดในการที่จะ follow buy ขึ้นไป ซึ่งการ follow buy ชุดนี้นะคะ อาจจะไม่ถึง เขาอาจจะเดินทางมาไม่ถึงแนวรับนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นแถวๆด้านบนก็ได้ แต่ว่าให้ดูภาพว่าเป็นประมาณนี้นะคะ เราถึงจะพิจารณาในการ buy แล้วกันนะคะ ซึ่งการ buy ชุดนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูว่าตอนที่เขาเดินทางขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาด้วยความเร็วแรงชันไหมนะคะ ถ้าขึ้นมาด้วยความเร็วแรงชัน เกิดการพักตัวเล็กๆ EMA ยังคงรับ support มีโอกาสที่ราคาจะดันตัวขึ้นทำลายต้านสำคัญนี้ไปก็ได้นะคะ กับ 2 นะคะ จากชุดความคิดที่เราเห็นตรงนี้เนาะ H4 เกิด classic div นะคะ ราคาปรับตัวลงมานะ แล้วก็ตอนที่ถ้าเกิดมีการกลับตัวปรับขึ้นไปเนี่ย ถ้าเกิดสัญญาณเขาเรียกว่าขึ้นไปด้วยความพยายามเกิดการ overlap ใดๆก็ตามนะคะ แล้วเกิดสัญญาณการกลับตัวปลายเทรนตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการที่ราคาหมดแรงในการขึ้นแล้วก็ปรับตัวลงก็ได้อ่ะวันนี้เป็น 2 ภาพนะคะที่เอามาฝากเพื่อนๆกันกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเกิดความขัดแย้งแล้วนะคะ ทั้ง 4 ชั่วโมงกับ 1 ชั่วโมง ไม่ค่อย support กันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าจะ buy ตาม time frame ใหญ่ ควรให้สัก 1 ชั่วโมง 15 นาทีเกิดการรับ support ในการ buy ก่อนนะคะ ก็แล้วถามว่าแล้วถ้าตอนนี้ sell เลยได้ไหมเราเกิดการถ้าตอนนี้เราจะ S ลงมาเลยได้ไหม ภาพนี้ขอลบนะคะ น่าจะเคลื่อนย้ายยาก เป็นภาพการ confirm เนาะ ถ้าเรามองว่าแล้วเราจะดันตัวราคาชุดนี้ลงมาเลยได้ไหม ใช่ไหมก็เมื่อเช้าชุดนี้เป็นยังไงฮิตไหม ไม่ฮิตเราก็ต้องดูชุดการพักตัวแถวๆนี้ค่ะเนี่ย ใครมีเทคนิคใดๆ ในการที่แบบราคาปรับตัวลงมานะเดี๋ยวก่อนเห็นไหม ชุดนี้ของ M15 เองนะคะ ก็ตอนที่ราคาปรับตัวขึ้นมาก็เกิดสัญญาณ Classic Divergence เหมือนกันเนาะแล้วก็ราคาปรับตัวลงมาเห็นไหมพักตัวหลุดแนวรับนะ test อีกรอบนึงก็มีโอกาสเนี่ยตั้งแต่ชุดนี้นะคะ ที่ราคามีการเบรกลงมา แล้วก็อาจจะพักตัวเล็กๆ แล้วลงต่อก็ได้เนาะโอเค ประมาณนี้นะคะ มุมมองวันนี้ก็ภาพหลักนะคะ ถ้ายังจะมองว่า buy ก็ให้รอ confirm ตรงนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกเกิดความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นใน 4 ชั่วโมง และขัดแย้งที่เห็นได้ชัดตั้งแต่ 1 ชั่วโมงลงไป ก็เพื่อนๆลองพิจารณาในการเข้าเทรดกันดูนะคะสำหรับภาพวันนี้มีประมาณนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ